เช้าตื่นมานะคะ เติมพลังใจให้ตัวเอง เติมพลังงานชีวิต รู้สึกดีกับสิ่งต่างๆ เริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ในสิ่งที่เรามีความสุข เริ่มต้นสร้างสรรค์จินตนาการในด้านดี คิดในสิ่งที่เราอยากได้ วาดฝันไว้ด้วยความสุขแบบชนิดที่แบบไม่ต้องเครียดอะค่ะ ทำอะไรด้วยความสนุก ความสุขแบบฟินๆที่ดีนะคะ ทำสิ่งที่ดี บางทีคนอาจจะพูดอะไรยังไงก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่ไม่ดี เราก็แค่เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ที่ดี ทุกวันน่ะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ให้พลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเผชิญทุกสิ่งในแต่ละวันในตอนนี้ภาวะต่างๆ ให้คิดว่ามันมีอะไรในนั้นซ่อนอยู่ ในทุกวิกฤต ในทุกปัญหาจะมีทางที่สามารถ